สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผมนะครับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ พาชมปั้มน้ำมันนะครับหลังจากที่หลายๆคนถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับปั้มน้ำมันครับ ตอนนี้ความคืบหน้าไปอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ก็เหลือแค่วาง วางท่อน้ำมันนะครับ แล้วก็ตู้จ่ายครับรอตู้ครับรอตู้อาทิตย์หน้าน่าจะมาถึงนะครับ ตอนนี้ช่างกลับบ้านก่อนนะครับ ทำไวมากนะครับ ช่างบอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็เลยรอตู้อย่างเดียวนะครับเลยกลับบ้านไปก่อนนะครับ สวยงามนะครับ เงาวับเลยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะครับ หลังจากที่เทพื้นเสร็จแล้วนะครับ ขัดมันด้วยนะนี่ วันเดียวนะครับ เทพื้น สี่สิบ คิวนะครับวันเดียว พร้อมขัดนะครับ จะพาชม ใกล้ๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าแผ่น อะไรไม่รู้ครับ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เงามากครับ จะตัดตัดสีขาวนะครับ เป็นเสานะครับ แดงตัดขาวนะครับ อันนี้เขาจะหุ้ม หุ้มเสาอย่างดีนะครับ เขาจะบากครับ บากก่อนนะครับ บากแล้วก็พับลงแล้วก็ ยิงน็อตนะครับ ยิงน็อต ส่วนด้านในก็จะเป็นแผ่นสีขาวตัด ยิงยิงเลยครับ ไปจนถึงสุดนู่นเลย นี่นะครับ ข้างบนก็ไม่มีอะไรครับไว้อย่างนั้นแหละครับ ติดไฟหกหลอดนะครับ จุดเด่นก็คือเสานะครับ เสาแล้วก็ ด้านข้างนะครับ จะคล้ายๆปั๊มเชลเอสโซนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ถ้าออกแบบได้สวยนะครับก็น่าเข้านะครับ นี่นะครับ นี่ก็รอตัดสติกเกอร์นะครับ ดูป้ายก่อนครับ ป้ายเสร็จแล้วครับ นี่ป้าย ป้ายน่าจะเสร็จแล้วแหละแต่อันนี้ทับไว้นะครับ พอดีฝนตกหลายวันนะครับ พายุเข้า สามสี่ วัน นะครับก็เลย พักก่อนนะครับ ให้ฝนหยุดก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยทำต่อ ระหว่างที่รอตู้จ่ายนะครับ นี่ครับ นะครับ ดูสภาพนะครับนี่ฝนตกยังไม่หยุดเลยครับตอนนี้ก็ยังตก ตกทั้งคืนนะครับ อันนี้สี่สิบคิวนะครับ แล้วก็ถัง หนึ่งหมื่น ลิตรนะครับมาเมื่อวานนะครับ แล้วก็จะมีถังเบนซินอยู่ทางโน้น นั่นถังห้าร้อยลิตรนะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับถังใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ หกหมื่นห้าพัน นะครับถังใหม่ หนึ่งหมื่น ลิตรนะครับ ถ้าถังมือสองน่าจะถูกนะครับ แต่เราก็ไม่มั่นใจในถังมือสองนะครับเรา ทำปั๊มใหม่ก็ทำ ถังใหม่ไปเลยนะครับ รถมาส่งจากชลบุรีเมื่อวานนะครับ ถังอ้วนมาก ดูความเงาครับตอนกลางคืนถ้าโดนแสงยิ่งเงานะครับนี่ นี่ถ้าโดนแดดจะจะเงานะครับตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ นี่ครับคือรายละเอียดเบื้องต้นนะครับความคืบหน้าสำหรับปั๊มน้ำมัน นี่คือแผ่นที่เขาทำยิงเสากันครับ นี่ครับด้านด้านหลังมันจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนนี้ก็จะ เขาจะมีเครื่องบากของเขานะครับบากบากแล้วก็พับพับพับเข้ารูปนะครับ อันนี้น่าจะตัดตัวอักษรนะครับนี่แผ่นตัวนี้อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับเฉพาะแผ่นแผ่นสีเงินแผ่นเดียวนะครับ แผ่นสีเงินนี่เดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง นี่ นี่ครับนี่ก็จะเป็น ที่ตัดเป็นตัวอักษรนะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่นพระเอกครับ แผ่นสีเงินนะครับ ดูข้างในเขาจะเป็นนี้ครับ มันจะเป็นสีเงินนะครับ เงามากนะครับทนแดดทนฝนนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เขาเคลือบอยู่สามชั้นนะครับนี่ ผมลองให้ดูเนี่ยครับเป็นเหมือนกระจกเลยนะครับนี่ ดูนะครับ สุดยอดมาก นี่ครับจะเป็นคำว่าไผ่สีทองนะครับ แผ่นหนึ่งสี่พันกว่าบาทนะครับ ส่วนตัวนี้อยู่ที่พันกว่าบาทนะครับพันห้านะครับเนี่ยพันสี่ถึงพันห้านะครับ ตัวนี้ก็จะบางหน่อยแต่ว่า ก็เงาเหมือนกันนะครับ แต่ ตัวนี้เป็นแผ่นพระเอกนะครับ แพงสุดนะครับมาทำตัวอักษรโดยเฉพาะนะครับนี่ อันนี้จะตัดเองทั้งหมดนะครับใช้จิ๊กซอว์ตัดนะครับ เพราะว่าทาง เฮีย ไผ่สีทองบอกให้ทำเองทั้งหมดนะครับประหยัดงบประมาณนะครับ ก็จะมีลูกน้องมาช่วยสอนทำนะครับ ก็ ลูกน้องแกทั้งหมดนะครับมาสี่คนนะครับมาช่วยทำนะครับ แล้วก็ช่วยตัดเองบ้างทำอะไรบ้างครับ ส่วนที่ซื้อเขาก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ แต่การติดก็คือลูกน้องเขามาติดให้หมดเลยนะครับ ทำสติกเกอร์ทำอะไรให้เรียบร้อยนะครับสติกเกอร์ก็สั่งมาตัดมาเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นป้าย นะครับ ตอนนี้ติดไฟเรียบร้อย ก็เหลือติดกล้องวงจรปิดด้วย ภายในอาทิตย์หน้าน่าจะ ได้ขายนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ตอนนี้พายุเข้า สามสี่ วันอยู่นะครับ เพราะว่าออกใบอนุญาตเสร็จแล้วก็ ขายได้เลยนะครับ นี่ครับ พื้นที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พื้นที่แคบก็ทำแบบพื้นที่แคบนะครับ แต่ถ้าพื้นที่ใหญ่เราก็จะทำใหญ่กว่านี้นะครับ เห็นไหมก็จะมีออฟฟิศเล็กๆอยู่ห้องหนึ่งครับ ไว้นอนเฝ้าตอนคืน อันนี้ถังน้ำมันนะครับตรงนี้ จะมีถังเบนซินติดตรงนี้เลยครับ ข้างๆกัน นี่ครับ โดดเด่นมากครับ ยอมรับว่าทำไวมากครับตอนนี้ก็เหลือแค่เดินเดินท่อนะครับเดินท่อน้ำมันเข้าหาตู้จ่ายครับ ตู้จ่ายก็เป็นตู้เดียว สองหัวจ่ายนะครับ ตู้เดียวสองหัวจ่ายนะครับแสนกว่าบาทนะครับ ใช้แค่นั้นพอครับเพราะเป็นปั๊มน้ำมันเพื่อการเกษตรนะครับ อยู่ในชุมชนบ้านเรานะครับ จริงๆแล้วการขออนุญาตมันมันไม่ได้ยุ่งยากมากครับอยู่ที่อบตนะครับเราจะอนุมัติให้ไหมนะครับ ก็กรมพลังงานเซ็นรับรองนะครับ หลายๆคนกลัวมันยุ่งยากนะครับ ต้องใช้ทุนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมคร่าวๆอยู่ที่สามแสนกว่าบาทนะครับ ไม่รวมเทพื้นนะครับเทพื้นก็หมดไปแล้วเจ็ดหมื่นนะครับนี่ เพราะว่าใช้สเต็งสูงนะครับ ก็เหลืออีกเหลืออีกข้างนี้ ข้างนี้ก็ ตีไว้อยู่ที่ห้าหมื่นนะครับผมจะเทไปทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าเราเทบางก็จะถูกลงนะครับแต่ผมรถบรรทุกมันเข้าเยอะนะครับ น้ำหนักมันเยอะครับเราต้อง เทหนาไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าผมเทหนาขนาดไหนครับ นี่ครับสิบห้าเซนนะครับนี่มาตรฐานนะครับ บางที่ก็เกือบยี่สิบเซนนะครับนี่ นะครับ หนามากนะครับ โอเคคร่าวๆนะครับ ความ คืบหน้าของปั้มน้ำมันนะครับ หลายๆคนถามเข้ามานะครับผม อ่างบอยู่ที่ไม่เกินสี่แสนบาทนะครับทำปั้มน้ำมันนะครับผม อ่าเป็นธุรกิจที่ กำลังมาแรงเหมือนกันนะครับ ที่หลายๆคนจับตามองนะครับ แค่มีพนักงานแค่คนเดียวก็ สามารถขายได้นะครับ แค่บริหารตอนเย็น เครื่องมันก็จะบันทึกของมันนะครับ บันทึกว่า เติมไปกี่ลิตรกี่ลิตรนะครับ เรามีหน้าที่แค่มาดูนะครับ แล้วก็เขียนบัญชีนะครับผม ไม่ยากนะครับ อ่า ไม่ต้องใช้ลูกน้องครับ น้ำมันหมดแค่สั่งอย่างเดียวนะครับ อ่า ใช้ลูกน้องแค่คนเดียวนะครับ เติมน้ำมันนะครับ บางคนมีพื้นที่ทำเลเหมาะนะครับ อ่า ก็เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับช่องฟาร์มเจริญทรัพย์ก็มีแต่สาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับธุรกิจนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ มาแชร์ประสบการณ์นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ มีสาระดีๆก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับฟาร์มเจริญทรัพย์ สวัสดีครับ